สวัสดีค่ะ นักเรียนนักศึกษาทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำบัญชีครัวเรือนกันอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่านะคะ เพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจ ก่อนอื่นนะคะ ต้องทราบถึงวัตถุประสงค์ก่อน วัตถุประสงค์ข้อแรกนะคะ ก็คือเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยรู้แล้วก็เข้าใจถึงประโยชน์ค่ะของการจัดทำบัญชีครัวเรือน ส่วนข้อที่สองนะคะ ก็อยากให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะเอาความรู้ไปจัดทำบัญชีครัวเรือนของตนเองได้นั่นเองค่ะ อ้าว แล้วบัญชีครัวเรือนมันคืออะไร นั่นน่ะสิ แล้วมันคืออะไร มีใครรู้มั้งเอ่ย จริงๆบัญชีครัวเรือนก็คือการทำบัญชีนะคะ เพื่อที่จะจดบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ เป็นรายวันรายเดือนรวมไปถึงการบันทึกข้อมูลต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายเงินภายในครอบครัวของเราในแต่ละวันนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ มันเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก แต่ว่าก็ยังมีคนสงสัยค่ะ เชื่อค่ะว่ามีคนสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วเราจะทำบัญชีครัวเรือนเนี่ย ทำไมเราต้องทำด้วย ทำหน้างงๆกันเป็นแถวเลยนะคะ ทำไมนั่นเหรอคะ มันเป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกคนควรจะทำไว้ เพราะว่าการทำบัญชีมันมีความสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างมาก เพราะการทำบัญชีเนี่ยถือเป็นพื้นฐานที่ใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ใช้ได้ในการประกอบอาชีพเพื่อให้พอเพียงนะคะ ส่วนหลักปรัชญาเนี่ยมันคือพื้นฐานสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ดังนั้นในชีวิตประจำวันของเราถ้าเราทำบัญชีก็จะช่วยให้เรารู้รายรับ รู้รายจ่าย รู้หนี้สิน ทำให้เรารู้จักวางแผนการใช้เงิน ส่วนในการประกอบอาชีพเนี่ยการทำบัญชีจะช่วยให้เรารู้ต้นทุน กำไร หรือว่าขาดทุน ทำให้เราเนี่ยรู้จักการวางแผนในการประกอบอาชีพ เพื่อให้อาชีพของเราเนี่ยสามารถเดินต่อไปได้อย่างยั่งยืนไงคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ สมการสู่ความมั่นคงทางการเงิน สำหรับใช้ในการทำบัญชี ต้องเอารายรับนะคะ เป็นตัวตั้ง หักด้วยเงินออมค่ะ เสร็จแล้วถึงจะเป็นรายจ่ายที่เหลือที่เราสามารถใช้จ่ายได้ อย่าลืมนะคะ รายรับ หัก เงินออม เหลือรายจ่ายที่สามารถเอาไปจัดสรรใช้ได้ในเดือนนั้นๆค่ะ แล้วรายรับที่ไหลเข้ามันมาจากทางไหนบ้าง มีใครรู้บ้างเอ่ย จริงๆมันมาจากหนึ่งแรงงานตนเองค่ะ เช่นขายผลผลิตทางการเกษตร การเลี้ยงสัตว์ การขายผลผลิตจากหัตถกรรมที่เราทำขึ้น หรือว่าจากที่เราหาได้จากธรรมชาตินะคะ ส่วนจากการให้บริการเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของค่าจ้าง ค่าทำงานเงินเดือน เบี้ยเลี้ยง โบนัส สวัสดิการเงินสงเคราะห์นะคะ บำเหน็จบำนาญ จากการขายให้เช่า หรือว่าจากดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากของเรา และเรื่องอื่นไม่แน่นอนนี่เลยค่ะ จากการเสี่ยงโชค ลาภลอยต่างๆ แต๊ะเอีย อั่งเปา โบนัส เงินรับกรณีพิเศษนะคะ หรือว่าแม้แต่เงินช่วยเรื่องของงานแต่งงานบวชงานศพ อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ มันอยู่ในหมวดของรายได้ไม่แน่นอนค่ะ แล้วรายจ่ายที่ไหลออกล่ะ โอ้โห ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าเน็ต ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าอาหาร เสื้อผ้า ค่าโรงเรียน หนังสือ อุปกรณ์ น้ำมัน บัตรเครดิต ท่องเที่ยว ค่ารักษาพยาบาล โอ้โห เยอะมากเลย อ่านแทบไม่ทัน แต่ว่านักเรียนนักศึกษาลองนึกดูดีๆนะคะ ครูเชื่อว่าถ้าเราลองนั่งนึกเนี่ย เยอะกว่านี้อีกแน่นอนนะคะ ดังนั้นค่ะ เรามาดูนะคะ นี่คือภาพจำลองขององค์ชีวิต เห็นไหมคะโอ่งชีวิตของเราเนี่ยรายได้เราเข้ามาแค่สามอันเองข้างบนเข้ามานิดเดียวเองแต่ดูรูของโอ่งที่มันรั่วออกนี่คะเยอะแยะมากมายเลยแล้วน้ำมันจะเต็มได้เมื่อไหร่ล่ะคะไม่ว่าจะเป็นค่านู่นค่านี่ค่านั่นโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะคะเขาถึงบอกว่าเคยได้ยินคำนี้ไหมคะเขาบอกว่าชีวิตนี้ยังมีค่าใช่ค่ะมีค่าอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวนักเรียนโตขึ้นนักเรียนก็จะได้ประสบกับคำคำนี้นะคะทีนี้เรามาดูค่ะในส่วนของภาพเนี้ยครูอยากให้พวกเราลองคิดกันนะคะลองนั่งคิดกันดูว่าระหว่างที่เราจะมัวแต่หาวิธีเติมน้ำใส่โอ่งเนี่ยกับการที่หาวิธีอุดรอยรั่วของโอ่งนักเรียนนักศึกษาคิดว่าอะไรมันคือสิ่งที่ควรรีบทำก่อนนะคะดังนั้นประโยชน์ดีๆของการทำบัญชีมันมีเยอะแยะมากมายแต่ว่าสรุปว่าก็คือทำให้เรารู้ว่ารับจ่ายเท่าไหร่ป้องกันความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นรู้สถานการณ์การเงินในปัจจุบันของเราทำให้มันง่ายนะคะต่อการตรวจสอบให้เราปรับปรุงแก้ไขหรือระมัดระวังตัวเองได้ทุกเวลาแล้วมันสามารถนำไปใช้ในการวางแผนทางการเงินในอนาคตได้อีกเช่นกันนะคะดังนั้นเห็นไหมคะนี่คือส่วนประโยชน์ดีๆของการทำบัญชีแค่เล็กๆน้อยๆที่ครูยกตัวอย่างมาดังนั้นเอาละค่ะเรามาเริ่มต้นทำบัญชีครัวเรือนกันค่ะขั้นแรกเลยค่ะขั้นแรกไม่ยากนะคะให้เราจะทำแบบฟอร์มรายรับรายจ่ายที่มันจะง่ายต่อการบันทึกนะคะเสร็จแล้วเราก็ทำการบันทึกเลยค่ะบันทึกรับจ่ายเรียงไปตามลำดับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแล้วสุดท้ายก็ไปทำการสรุปยอดนะคะเป็นแบบรายวันก็ได้หรือเป็นรายเดือนก็ได้นะคะแล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่รูปแบบที่เราถนัดมันก็สามารถทำได้เช่นกันอันนี้มาดูค่ะมาดูตัวนี้ก็ก็ก็จะเป็นแบบฟอร์มตัวอย่างง่ายๆที่คุณครูหยิบยกมาให้พวกเราดูนะคะอย่างอันเนี้ยเราสตาร์ทจากต้นเดือนมีเงินเดือนเข้ามาคือรายรับเท่าไหร่หักรายจ่ายอะไรเท่าไหร่ในแต่ละวันแต่ละวันไปนี่ครูคิดเป็นรายวันเลยนะคะเพื่อให้เรารู้ว่าณปัจจุบันเรามีเงินเหลือเท่าไหร่กันแน่เพราะว่าบางทีเราคิดเป็นรายสัปดาห์หรือรายเดือนเนี่ยเราไม่รู้ระหว่างทางมันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันก็อาจจะเกิดการผิดพลาดขึ้นได้ทีนี้อันนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างละเอียดแต่ว่าก็สามารถใช้ได้จริงนะคะบันทึกมาเลยค่ะตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงนู่นแล้วค่ะสิ้นเดือนเสร็จแล้วด้านล่างนะคะอย่าลืมค่ะให้เราสรุปรายเดือนเดือนนี้ว่าเดือนนี้เรามีเงินรับเท่าไหร่มีเงินจ่ายเท่าไหร่เรามีเงินออมเงินฝากรวมแล้วเท่าไหร่นะคะเราก็จะฝากเดือนละห้าร้อย ห้าร้อยทุกวันเราก็จะรวมไปเลยค่ะห้าร้อย ห้าร้อยรวมกันเป็นเท่าไหร่แล้วก็สรุปว่ามียอดเท่าไหร่ในเดือนต่อไปส่วนเกร็ดความรู้ส่งท้ายนะคะก็เราลองมาดูกันว่าการใช้จ่ายอย่างชาญฉลาดนะคะผู้ที่ใช้จ่ายอย่างชาญฉลาดต้องมีลักษณะไงบ้างหนึ่งคือซื้อเมื่อจำเป็นไม่ใช้ไม่ซื้อนะคะซื้อเมื่อพร้อมทั้งเงินทุนทั้งประโยชน์การดูแลรักษาไม่หลงกลลวงทางการตลาดเช่นของแถมสิทธิพิเศษอะไรต่างๆเปรียบเทียบค่ะราคาแล้วก็ประโยชน์ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้ออย่าหลงเชื่อโฆษณาชวนเชื่อที่อ้างสรรพคุณเกินจริงและควรจะมีนี่แหละค่ะแผนการใช้เงินจดบันทึกการใช้เงินจริงทุกครั้งแล้วเราก็จะได้อยู่ในกลุ่มของผู้ที่เป็นบุคคลที่ใช้จ่ายอย่างชาญฉลาดแน่นอนนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ ขอให้พวกเราลองทำดูนะคะ ไม่ยากนะคะหนึ่งก็คือให้เราเนี่ยลองจัดทำบัญชีครัวเรือนรับจ่ายของเราส่วนตัวนี่แหละค่ะ เอาสักหนึ่งสัปดาห์ก็ได้นะคะทำเป็นตารางขึ้นมา แล้วก็บันทึกด้วยมือ เสร็จแล้วเดี๋ยวลองเอามาส่งครูนะคะ เรามาเอามาส่งครูให้ในคาบเรียนแรกที่เราจะกลับมาพบกันใหม่ค่ะ มันไม่ยากค่ะ เรามีตัวอย่างเยอะแยะมากมาย เอาที่นักเรียนศาสตร์สามารถบันทึกได้ง่ายนะคะ ส่วนข้อที่สอง อันนี้ลองดูค่ะ อันนี้จะง่ายยิ่งกว่าอีก ให้เราลองดูในแอปต่างๆ ที่จากในโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยค่ะ มันก็จะมีพวกแอปมีตังบัญชีรับจ่าย Money Story In Ho Act อะไรพวกนี้ Wallet Storage อ่า Wallet Story ไม่ใช่ Wallet Storage ขอโทษทีค่ะ พอเพียงบัญชีครัวเรือน คุณครูเริ่มรวนแล้ว มาทำบัญชีนะคะ ลองทำสักหนึ่งสัปดาห์ก็ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะว่าใครได้ใช้แอปอะไรบ้าง แล้วแต่ละแอปมันเป็นยังไง มันยาก มันง่าย มัน work ยังไงบ้างนะคะ ก็สำหรับในช่วงท้ายนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ